สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลักสิบล่างเด่นสองตัว ซึ่งเป็นสูตรเดินนี้ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติสูตรเข้ามา เจ็ดงวดติด ซึ่งในงวดที่เจ็ดครับผลคำนวณที่ได้เด่นศูนย์กับหนึ่งเนาะออกหนึ่ง เจ็ดนะครับที่ผมจะมาลงให้ชมกันเป็นงวดแรกสำหรับสูตรปักหลักสิบล่างอันนี้เนาะ ส่วนท่านที่สนใจก็มาดูกันครับ สถิติสูตรเด่นสิบล่างอันนี้ครับก็เริ่มเดินนะตั้งแต่ในงวดออกศูนย์เก้านะครับซึ่งในงวดแรกนะครับผลคำนวณนะที่ทำได้เด่นศูนย์กับหนึ่งก็จะอยู่ที่หลักสิบล่างครับในงวดแรกครับออกศูนย์เก้าเป็นงวดที่สูตรเริ่มเดินครับ นะตัวที่เข้าหลักสิบคือศูนย์นะ ต่อมา งวดที่สองครับเด่นสี่กับห้าออกสี่ สาม สี่เข้าที่หลักสิบครับก็ถูกเป็นสองงวดเนาะ ต่อมา งวดที่สามนะครับทำได้เจ็ดกับแปดเด่นหลักสิบครับออกเจ็ด เก้าครับตัวที่เข้าหลักสิบคือเจ็ดครับ ก็ถูกเป็นสามงวด งวดที่สี่ครับทำได้เจ็ดกับแปดนะครับออกเจ็ด แปดงวดนั้นก็เข้าเต็มๆเนาะก็เป็นสูตรเด่นสิบล่างที่มาได้ถึงสองตัวนะงวดนั้นเข้าสองตัวนะครับตัวที่เข้าหลักสิบคือเจ็ด แปดก็มานะที่หลักหน่วยนะก็ถูกเป็นสี่งวดติดนะครับ ต่อมา ในงวดที่ห้าครับทำได้เก้ากับศูนย์ก็ออกเก้า ศูนย์งวดนั้นก็มาสองตัวนะครับตัวที่เข้าหลักสิบคือเก้าเนาะ อ่ะก็ถูกเป็นห้างวดนะครับ งวดที่หกนะงวดนั้นออกอ่าออกเจ็ด เก้านะศูนย์ที่ทำได้หกกับเจ็ดออกเจ็ด เก้าก็เข้าที่หลักสิบคือเจ็ดเนาะก็ถูกเป็นหกงวด ต่อมาในงวดที่เจ็ดนะครับผลคำนวณนะทำได้ศูนย์ หนึ่งออกหนึ่ง เจ็ดก็ยังติดมาอยู่ที่หลักสิบคือหนึ่งนะครับก็ถูกเป็นเจ็ดงวดติดนะงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่แปดที่ผมจะมาแบ่งปันให้ดูกันสำหรับสูตรนี้ นะส่วนท่านที่สนใจก็มาดูกันครับที่มาของตัวเลขเรามาดูกันว่าสูตรนี้มันเข้ามาแล้วเจ็ดงวดติดจริงไหมนะครับ อ่ะก็มาลองคำนวณเทียบไปพร้อมกันเนาะอ่ะเริ่มกันเลยครับอ่ะ ซึ่งผมจะนำผลรางวัลที่หนึ่งนะจะเริ่มนะ ตั้งแต่ในงวดที่ออก เก้า เจ็ด เก้าครับจะนำมาตั้งคำนวณดูกันนะตั้งแต่ในงวดที่ออกหก หนึ่งเนาะส่วนที่เป็นเลขท้ายเนาะหกตรง อ่ะเรามาดูกันครับ ก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เก้านะเลขท้ายสองตัว ในงวดแรกที่จะนำมาคำนวณก็จะเป็นในงวดนี้ที่ออกหก หนึ่งถ้าจะหก หนึ่งออกศูนย์ เก้าครับเราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับในงวดแรกในสูตรที่สูตรเริ่มเดินนะก็คือในงวดที่ออกศูนย์ เก้านะครับเราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ อ่ะแล้วก็จะใช้สาม ตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ อ่ะก็จะเป็นสี่ สอง เก้าเนาะ อ่า จะใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกันสี่ครั้งครับบวกที่ตำแหน่งหลัก ร้อยบนนะบวกกันหนึ่งครั้งสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งบวกที่หลัก ร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้ง หลักหน่วยครั้งที่ครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งเนาะแล้วก็บวกที่สองคงที่อีกครั้งครับ ศูนย์บวกเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกบวกแปดยี่สิบสี่สามบวกหกสามสิบบวกแปดสามแปดบวกสองคงที่เท่ากับสี่สิบเนาะได้ตัวเลขคือศูนย์บวกเพิ่มไปหนึ่ง อ่ะเด่นศูนย์กับหนึ่งในงวดแรกที่ทำได้ ออกศูนย์เก้าครับ เลขออกศูนย์เก้าก็ติดมาที่หลักสิบนะอันนี้คือสูตรเด่นสิบล่างเนาะจะมีมาที่หลักสิบล่างอย่างเดียวนะก็จะมีบางงวดก็มาสองตัวนะครับ ต่อมาครับงวดที่สองอ่ะเราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับได้สี่กับห้าจริงไหมเนาะในงวดที่สองออกสี่สามครับ อ่ะทีนี้ผมจะนำผลที่ออกมาตั้งคำนวณให้ดูกันนะครับถ้าจากเก้าเจ็ดเก้าก็จะเป็นศูนย์หกสามนะครับ อ่ะวิธีคิดสูตรอันนี้ครับจะนำตำแหน่งหลักหมื่นบวกกันสี่ครั้งเนาะ บวกที่หลักร้อยบวกหลักสิบ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้งครับ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่อีกนำมาบวกดูครับศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกหก ยี่สิบสองบวกสองยี่สิบสี่เนาะฉันได้สี่ตัวแรกนะบวกเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มเป็นห้านะครับอ่ะก็คืออันนี้เด่นสิบล่างในงวดที่สอง งวดที่สองออกสี่สามนะครับตัวที่เข้าหลักสิบเป็นสี่ครับ นะก็ถูกเป็นสองงวดนะครับ นี่คือเด่นสิบล่างนะจะเป็นแบบสองตัว ต่อมาในงวดที่สามนะครับในงวดที่สามทำได้เจ็ดกับแปดครับงวดที่สามออกเจ็ดเก้า อ่ะแล้วก็มาดูกันครับ อ่ะทำได้เจ็ดเก้าจริงหรือเปล่าเนาะ งวดที่สามนะครับทำได้เจ็ดแปดเนาะซึ่งมันออกเจ็ดเก้านะครับ ถ้าจะศูนย์หกสามจะเป็นสามเก้าห้าครับ วิธีคิดสูตรอันนี้ครับเป็นสูตรเด่นสิบล่างจะนำตำแหน่งหลักหมื่นบวกกันสี่ครั้งครับ บนหลักร้อยหลักสิบบนนะบนหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้งเนาะหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่ครับหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดบวกห้า ยี่สิบสามบวกสองยี่สิบห้าบวกสองคงที่ครับยี่สิบเจ็ดทำได้เจ็ดแปดนะงวดนั้นที่สามออกเจ็ดเก้าเด่นเจ็ดแปดออกเจ็ดเก้าเนาะ ก็ถูกเป็นสามงวดครับ ต่อมาจะเป็นงวดที่สี่ครับงวดนั้นทำได้เจ็ดแปดครับออกเจ็ดแปดเนาะงวดที่ทำได้เจ็ดแปดก็มานะสองตัวเลยนะคือเข้าสองตัวนี่ครับ เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ อ่ะวิธีคิดสูตรอันนี้ครับจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกันสี่ครั้งครับ หลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งเนาะหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้ง บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งครับแล้วก็บวกสองคงที่อีกครั้งเนาะนำศูนย์บวกหกเป็นหกบวกแปดเป็นสิบสี่ครับสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า บวกสองสิบเจ็ดได้เจ็ดกับแปด ในงวดนั้นออกเจ็ดแปดครับก็เข้าสองตัวเลยครับ อ่ะถูกเป็นสี่งวดครับ ต่อมาครับงวดที่ห้า นะครับในงวดที่ห้าครับในงวดนั้นนะครับทำได้เลขเด่นคือเก้ากับศูนย์นะงวดนั้นก็ออก เก้าศูนย์ก็เข้าสองตัวครับ อ่าก็จะมี สองงวดเนาะที่เข้าสองตัวนะเรามาดูกันครับ มาดูกันครับในงวดที่ห้านะครับงวดนั้นได้เก้าศูนย์จริงหรือเปล่าเนาะ อ่ะวิธีคิดครับ จะใช้ตำแหน่งหลัก หมื่นบวกกันสี่ครั้งนะครับ หลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งเนาะหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้ง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่อีกครั้งหกบวกหกเป็นสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ บวกหนึ่งเป็นสิบห้าบวกสองสิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้านะบวกสองเป็นสิบเก้าได้เก้าบวกเพิ่มเป็นหนึ่งเป็นศูนย์ได้เก้ากับศูนย์ นะครับออกเก้าศูนย์ครับก็เข้า ที่หลักสิบคือเก้าเนาะ ต่อมางวดที่หกครับในงวดที่หกนะครับทำได้เลขเด่นคือหกกับเจ็ดครับงวดที่หก นะครับผลที่ออกคือเจ็ดเก้าครับ อ่ะทีนี้เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับได้หกกับเจ็ดจริงไหมนะครับจะตรงตามที่ผมทำ สถิติ ไว้จริงหรือเปล่านะอย่าง ในงวดที่หกนะครับทำได้หกกับเจ็ดนะครับ มาต่อกันเลยครับในงวดที่หกที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้เนาะ วิธีการคำนวณนะจะนำตำแหน่งหลักหมื่นบวกกันสี่ครั้งบวกหลักร้อยบวกหลักสิบหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งหลักสิบอ่าหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งนะบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้งเนาะหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่อีกครั้ง ศูนย์บวกสี่เป็นเป็นสี่บวกแปดเป็นสิบสองบวกสองเป็นสิบหก สี่บวกแปดสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ บวกหกยี่สิบบวกสี่ยี่สิบสี่บวกสองยี่สิบหก นะครับได้หกกับเจ็ด นะครับงวดนั้นออกเจ็ดเก้าครับ ก็มาหลักสิบคือเจ็ด งวดที่เจ็ดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ทำได้ศูนย์กับหนึ่ง นะครับ เลขออกหนึ่งเจ็ดครับอ่ะทีนี้ก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ นำตำแหน่งหลักหมื่นบวกกันสี่ครั้งครับ หลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้ง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่ครั้งหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกเก้ายี่สิบบวกสี่ยี่สิบสี่บวกหกสามสิบสามสิบแปดสี่สิบชั้นได้ศูนย์กับหนึ่ง นะครับออกหนึ่งเจ็ดก็ยังติดมาที่หลักสิบล่างอยู่ครับสำหรับสูตรอันนี้เนาะเด่นสิบล่างนะครับเป็นสูตรปักหลักสิบล่างนะเด่นสองตัวนะก็เป็นสูตรที่ เดินดีนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่แปดครับจากที่สูตรนี้เดินมานะครับเจ็ดงวดติดเลยงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่แปดครับที่ผมจะมาแบ่งปันให้ดูกันนะ อ่ะซึ่งอันนี้จะเป็นสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครับ อ่าผลที่ออกในงวดที่ผ่านมาเนาะออกหนึ่งศูนย์สี่อันนี้จะเป็นผลในรางวัลที่หนึ่งนะนี่คือเลขท้ายสองตัว นะทีนี้จะนำตำแหน่งหลักหมื่นบวกกันด้วยกันสี่ครั้งเนาะ บวกหลักร้อย หลักสิบหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งหลักหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้งนอกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่ครั้งนะครับอ่าทีนี้ก็ลองนำมาบวกดูครับสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวก หนึ่งเป็นสี่ บวกสองเป็นหกบวกแปด สิบสี่บวกสองคงที่สิบหก ได้ตัวแรกงวดนี้คือหกบวกเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด นี่คืองวดใหม่ นะครับเด่นสิบล่างนะเด่นที่หกกับเจ็ดครับก็คาดว่ามันน่าจะมีมาอีกเนาะ ในงวดวันที่สิบหก นะพฤษภาคมนี้อันนี้คือแนวทางนะปักหลักสิบล่าง นะครับ เด่นที่หกกับเจ็ดนะครับเด่นที่หกกับเจ็ดครับ นี่คือความน่าจะเป็นนะเด่นสิบล่างในงวดนี้ จากที่สูตรนี้เดินมาเจ็ดงวดติดงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่แปด นะครับ งวดที่แปดครับเด่นหกกับเจ็ดเนาะ อ่ะถ้าถูกใจสูตรอันนี้แคปไว้ครับ นี่คือสูตรปักหลักสิบล่างเนาะงวดนี้ครับทำได้หกกับเจ็ดเป็นงวดที่แปดครับที่ผมมาแบ่งปันให้ดูกันเนาะอ่ะ จะประมาณนี้อันนี้คือแนวทางนะครับก็เลือกตามสูตรที่ชอบนะครับ คิดอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ